2ครับต้นเกมแล้วก็บล็อกยังอยู่ครับ
ทันไหมโอ้โหครับ
เกมที่ 2 แล้วก็
F16 ครับ
3โอ้โห นะครับเปิดไปแล้วก็ใส่พานให้ ลูกเกี่ยวแอกแล้วก็ โอ้โห ยกใส่พานมา
โอ้โหเตะฉีกครับโอ้โหจ่าย
โอ้โห ใส่พานขึ้นสูงแล้วเกิดอ้าวขวาแล้วก็ยก
สวยครับ
โอ้โห
โอ้ จ่ายเกมสวยครับ โอ้โหยังอยู่ครับบอลน้อย จะบุกกลับหรือเปล่าเตะอย่างนี้โอ้โห สายสวยครับ จ่ายแฮกโอ้โหโดนเกี่ยวครับลูกนี้บอลน้อยขอ เก็บมาอย่างนี้ครับยังอยู่ครับยกสวยครับ
แต้มนี้คือแชมป์รายการนี้ครับแล้วก็
จะเป็นอย่างไรครับ
ใส่พานชงลูกนี้ แล้วก็ดาบสอง เป็นดาบสอง นะครับ ชัดเจนครับ โฟกัส ความเป็นธรรมอยู่ที่อาจารย์วรพงศ์ปทุมเมฆป๋ากล้วยเก๋งผู้สินที่สอง สมพักคำพักดี
ออกเต็มทั้งคู่นะ
จัดเต็มครับคู่นี้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่อยู่ไม่มานะครับ
น้องชายผมถา
ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อรอบชิงชนะเลิศนะครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปดาวรถไปน้ำนั่น
เราจะแข่งขันแค่เซตเดียว
นั่นน้องชายผม อ้วนๆเห็นไหม
21 แต้ม 10 แต้มเราจะเปลี่ยนแดนนะครับ
น้องไอ้ผม
เซตเดียวนะครับรู้เรื่อง อู่ช่างนนทรงพร้อม 0 0
พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นสิอยากนอนครับโพดนะครับเอาละครับ
มาชมโอ้โหบอลน้อย
เจ้าโอ้โห บอลมะขามครับ วันนี้ต้อนรับสมาคมครูเมืองสวงครับวันนี้อาจารย์กอบเกียรติขอลำธารนะครับแล้วก็ ทีมงานนะครับวันนี้ ผลกีฬาครับนี่ เอาละครับ
1 0
บอลมะขามครับ นักกีฬามันเมียโอ้ ใช่ไหม ไม่
เนี่ยคนเ
ต้นทุน
2
ล่น
0
เตรียมเสิร์ฟดูครับ โอ้โห ชงขมไปนิดนึงครับ
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
แต่ไม่พลาดครับนี่
ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
1 2
เราอยู่กันที่นะครับสนามนะครับอำเภอเมืองสวงนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
1-2ครับต้นเกมแล้วก็บล็อกยังอยู่ครับ
ทันไหมโอ้โหครับ
เกมที่ 2 แล้วก็
F16 ครับ
3โอ้โห นี่ไง
นี่แหละครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศครับ
อะไรครับ
ไลค์แชร์นะครับ
รักทีมไหนชอบทีมไหนเชียร์ได้เต็มที่ครับ
2 2
กีฬาไม่มีการพนันครับมีแต่การเชียร์กีฬา นะครับเปิดไปแล้วก็ใส่พานให้ ลูกนี้ ลูกก้ำกึ่งถ้าอันนี้จะดุลมิตรของกรรมการจะถ้าลูกก้ำกึ่งจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ
ลูกออก
ลูกออกครับนี่ชัดเจนครับดุลมิตรของ
3 2
3-2นะครับคู่นี้นะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ก็
ลูกออก 3 3
ออกเต็มให้ดูหน่อย
เสื้อสีเหลืองๆตั้งเมื่อเช้าก็เปิดเปียกมาแล้วเปียกแล้วเปียกแอกแล้วก็ โอ้โห คู่นี้ต้องบีบ
4 3
ออกสตาร์ทไปก่อน
หก ชนะเลยทีเดียวคือจะไปเตะเขาอีกอย่างหรอ
เปิดแล้วก็ยกใส่พานมา
โอ้โหเตะฉีกครับเจอหึงวะนี่นะสดีเจ้า
โอ้โห ลูกดีครับ
วัชรพงศ์
เมื่อสักครู่นี่ชัดเจน
ทีชาบูได้แต้ม
ดูนะครับเจ้านนท์
4
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
4
คู่ชิงชนะเลิศ
สี่เท่ากันครับโอ้โหตัดหน้าขวาครับ โอ้โหจ่ายสวยครับ
ใส่พานขึ้นสูงแล้วเกิดเอ้า จากช่วงเช้ามานี่เพิ่งจะมีเม็
ทีชาบูได้แต้ม
ดนี้ให้เห็นครับ ไม่ข้าม
เมสซี่อะไร เมสซี่อะไร
F16 สโมสรทหารอากาศ
5 4
สโมสร
5-4ครับ
ตะกร้อไทยแลนด์ลีก ปั่นไซมาออกขวาแล้วก็ยก โอ้โห
โอ้ กระเบียดของเขาน่ะ
ว่าจะ
5 5
ตัดหน้าขวาครับ ซีแมนลูกนี้
เปิดหัวเสาแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ น้องคนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจับตานะครับ
เจ้าคุกนี่อ้าปาก
รอบหน้าครับไว้รอบหน้าครับ
6 5
เอาละครับเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะครับเป็น
มาชมบอลน้อยเสิร์ฟครับโอ้โห
ยัง กำลังจะเข้าครึ่งทาง
หันเฉยนะครับจากแฮครับ F16 นี่
โอ้แก้ไขยังรอดตัวครับชงขมชง
6
แบบนี้นะผม
6
วิ่ง ตับซ้ายขวาเร็วอย่างเงี้ย
จ่าแฮกเปิดไปแล้วก็เจ้าบอลลูกนี้โอ้
โอ้โหจังหวะนี้ครับ
ย ลากมาจบลูกนี้ไม่ผ่านบั
นอนฝันนอนฝัน
งใหญ่บล็อกหนาครับ เจ้าบอลก็โอ้โห
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะสำหรับคู่ชิงเลยครับ
โดนสกัด
7 6
7-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟจากครับ บอลน้อยยกสวยครับซีแมน
โอ้โห ซีแมนไม่พลาด
ลูกนี้ยังท่วมครับ
สลับกัน
ไปครับ
ลุกสลับกันรับครับ
พี่ชายนะครับเต้ยทิวากรนะครับ
7 7
7เท่ากันครับโอ้โหบอลน้อยตัดหน้าขวาเอฟเปิดง่ายๆครับ
ปั่นมาขวาแล้วก็ขึ้นสูง โอ้โห
ลูกออก
เป็นเม็ดที่สองครับที่เห็นครับชงเข้า โอ้โห
โอ้โห
ความตั้งใจความพยายามทำหน้าที่มีสูงลูก เช็คสอง
8 7
เอาแรกข้ามกันไอโจข้าม
เช็คสอง
ว่าเก่งก็
โอ้โหจะเอฟเปิดครับ
เปิดห่างหลังนิดนึงแล้วก็
โอ้โหยกหัวเสาครับหนีบล็อกครับ
เอาแล้วครับลูกนี้
โดนบล็อกเลยครับ
บล็อกดีแล้วก็โดนบล็อกเหมือนกันครับเจ้าซีแมน
ครับ
9 7
ใครอยากฟังแอดมินแอนฟุกนะครับ
ขยับขึ้นไป ขึ้นสูงแล้วก็ลูกนี้ไม่พลาด เรียกความมั่นใจมาครับ F16
เตะ
8 9
8-9ครับมาดูเกมเสิร์ฟใจแฮกครับ
หายใจลดต้นคอกำลังจะเข้าครึ่งทาง
นักเตะเงินล้านครับโอ้โหบอลน้อยยังไงยกสวยครับ
10 แต้มจะเปลี่ยนแดนแล้วก็บล็อก ติดทุกลูกครับ
ซีเมนก็ดึงท่วม
10 นักกีฬาเส้นหลังครับ
แต่
จังหวะ
เปลี่ยนแดน
ผิดเหลี่ยมนิดนึงครับบล็อกออกไปนะครับ เป็นทีชาบูครับที่ได้เปรียบ
ต่อเลยนะครับ
ใช่
เกมต่อเนื่องเลยครับ
10 8
10-8ครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ ตัดสายไป จะแหกยกสวยครับ โอ้โหยังอยู่ครับบอลน้อย สกูกลับหรือเปล่าเตะอย่างนี้โอ้โห ผ่าไปเลยนะครับบอลน้อยนะครับเตะผ่ากลางไปเลย เป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะครับแล้วก็
11 8
ทีมงานผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ปีหน้าจะได้จัดให้ชมอีกครั้งโอ้โหจังหวะนี้ ท่วมเลยนะสำหรับ F16 หน้าเลยนะ
9 11
ไม่น่าอ้วนเลย มาดูเกมเซิร์ฟจ่ายครับโอ้โหตัดหน้าขวาครับ ยกสูงครับ โอ้โห เกี่ยวหัวใช่ไหมเนี่ยจังหวะนี้
12 9
12-9นะครับเดี๋ยวตอนเย็นกลับไปฝันแล้วมาเตะให้แบบนี้ให้ดูนะครับ โอ้โหลูกนี้จังหวะนี้ F16 โอ้โหไม่พลาดครับ นะครับ ปีหน้านะครับมีแววนะครับติดธงแน่นอนครับ นะเดิมบ้านกันไปปีนี้
อิหยัง
F16 ติดธง
ติดธงคืออะไร
10 12
ชาติไทย
ไม่เข้าใจโอเคอ่ะมาไป
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับจ่ายแหกหนึ่งครับ ลูกนี้ยกสวย F16 ดาบสองโอ้โหไม่พลาดครับ
โอ้ยเกือบเต็ม
ปีหน้า พี่ว่า F ติดธงเนี่ย ต้องได้เข้าไปเหรอ
ปอกตึงเตะไหม
ไงพี่ฝันเนี่ย
11 12
ไลฟ์ไปนะครับ
จับมา30,000
<laughs> นี่แหละครับท่านสทมุกดาหารครับ ว่าที่สทโอ้โหซีแมนครับจังหวะนี้ครับ
เบิดระบบเบียร์โอ้ยจะเอาเบียร์ก่อนไม่กินแล้วไม่ได้ขายแล้วเบียร์ป๋อง ว่าจะย่างมาทานเบียร์เบิดไป
ฟุกละเอียดนะครับอ๋อมีคนถามมานะครับฟุกละเอียดมีเมียกี่คนนะครับอันนี้ไม่ทราบนะครับ อันนี้ไม่ทราบนะครับ
13 11
13-11ครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ บอลน้อยซุปเปอร์สตาร์นะโอ้โหเล่นจังหวะฉาบสวยนะครับ
ได้ทิปเลยได้เบียร์เลย3 ป๋อง
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้เป็นท่านสทกี้นะฮะอาลีต้องสู้นะครับ
พี่โอเมื่อกี้เราเรียน
นี่
เมืองสวงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับ
12 13
อีกหนึ่งท่านนะครับเป็น อู่ช่างนนท์10 ล้อซิ่งนะครับ
ลูกออก
เป็นเพื่อนของผมเองนะครับ ท่านใดนะครับที่มีรถ10ล้อแล้วอยากให้รถ10ล้อแรงนะครับเร็วนะครับ ให้ติดต่อไปที่อู่ช่างนนท์10ล้อซิ่งนะครับ
14 12
ก็ยังไง
14-12ครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยโอ้โหตัดสายสวยครับ จ่าแฮกโอ้โหโดนเกี่ยวครับลูกนี้บอลน้อยขอ เล่นเองครับ นี่นะครับตะกร้อระดับสูงๆหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เขาเรียกว่าปลาดมหรือ
15 12
15-12ครับบอลน้อยเสิร์ฟครับโอ้โหตัดสายจ่าแฮกเปิดครับ ยกสวยครับ นี่ ก่อนสมัยตะกี้เด้อ
ลูกนาบ่ได้กินเขา
13 15
ลูกนาเนี่ยบ่ได้กินเขาเลย
13-15
จะบ้ากับนี่ มีละ70
โอ้ยขายแพง
แม่ธรรมดาที่ไหนครับลูกนี้
พี่ชาบูได้แต้ม
บอลเครื่องบิน
ที่
16 13
ที่สุดเลย โอ้สายจึงกำลังสิบินเครื่อง
14 16
14-16ครับ ปั่นมาอย่างนี้ครับยังอยู่ครับยกสวยครับ
เนี่ยเสิร์ฟอีหลีเสิร์ฟถือว่าเทพเลย แล้วก็หน่อย จ้าแหกถือว่าเสิร์ฟเทพเลย จ้าแหกเนี่ยลูกเสิร์ฟนี่แสดงเสิร์ฟเทพมากเลยแล้วก็เสิร์ฟ หมุนพร้อมเลยถ้าต้องเสิร์ฟหมุนมา
17 14
17-14ครับ
แต่ว่ายัง เต็ม
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม ลงฝั่งนี้ครับ
กรรมการคือแน่นอนกรรมการมาแก้กันนะ
15 17
15-17ครับ1ไลค์1แชร์นะครับสวัสดีครับ ตัดหน้าขวามาบอลน้อยยกสวยครับ
สองแต้มบ่ได้ครับ
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดสุดท้ายสุดท้าย หายใจลึกๆหายใจลึกๆสติสติสติ
16 17
16-17ครับ
เสือไส้แล้วปะเนี่ย เสือไส้ก็ได้
ลูกออกครับ
เสือทั้งซ้ายทั้งขวา
พี่ชาบูได้แต้ม
เสือทั้งซ้ายทั้งขวาไหม
18 16
8-16ครับ
บ่แตกเลย
โอ้โห
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
นะครับ
เล่นตะขวาอย่างเดียวล่ะบอลเอ้ย
ขอตัว บอลน้อยบอกว่าขอตัวหนักๆนะครับเอฟก็จัดให้นะครับ
ขวาคืออาศัยบอกนะ ถ้าไปทางนี้คือมันกว้างถ้าไปทางนี้คือมันแคบ
17 18
17-18ครับมาดูเกมเสิร์ฟใจ
เขาเจีย
ยกสูงสวยด้วย จังหวะนี้ครับ
ไม่
โอ้โหยกมา
เรือ
อย่างนี้เอฟโอ้โหไม่พลาดครับ
ยังเหลือจังหวะนึง
ธรรมดาที่ไหนครับตัวนี้
ได้ลูกนึงกิน
F16 นะครับ รอชมนะครับรอชม F นะครับติดธงนะครับ
ลูกนี้ต้องฉาบฉวยแล้ว
รอชมนะครับ
ฉาบฉวยฉาบฉวย
ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า
18 18
F เริ่มมาแล้วนะครับกระแสของ
ลูกนี้ต้องฉาบฉวยให้ได้
F นะครับ F16 นะครับ
ก๊อกกิ๊กก๊อกเอาเมื่อไหร่
บอลน้อยยกสูงซีแมน ลูกนี้โอ้โห เกี่ยวได้เกี่ยวไปนะครับซีแมนบอกกันครับ
ที่ชาบูของเวลานอก
ขอเวลานอกนะครับนี่ครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเต็นท์นะครับนี่นะครับ ก็อยู่กันที่นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับโอ้โหท่านผู้ชมก็ยังอยู่นะครับ อยู่ด้วยกันครับเนี่ยทั้งสองทาง นะครับ
ไม่อยู่ไปตลอด
ถือว่าเป็นนะครับ สีสันนะครับของอำเภอเมืองสวงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับปีหน้านะครับจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับในวันนี้นะครับของปีหน้าครับ1ไลค์1แชร์นะครับ
ทางขวามีโอกาสบล็อกได้กว่า
หมดเวลาครับ
ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มีโอกาสบล็อกได้
คู่ชิงชนะเลิศโอ้โห
มันมีโอกาสบล็อกดีกว่า
19 18
19-18ครับ บอลน้อยตัดขวาดีครับ F โอ้โห
แขน
โดนแขนนะครับเห็นแดงๆอยู่นะครับ
มันมีโอกาสบล็อกหลายกว่าไหม
นะคู่นี้ออกใครก็ได้นะครับเกม21เซตเดียวนะครับ
ถ้าเป็นเซิร์ฟค่ายนี่
สำหรับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
โอกาส มันง่ายกว่า
19 19
กว้าง
19เท่า
ช่วงกว้าง
โอ้โห
แข้งกับว่าเป็นวันนี้บอลน้อยสิไหลเลย มันสิไหลเลยวัน ถามมาแน่โอเคเพราะว่าเมื่อยไป
ค้างตัวได้นานนะพี่บอล โอ้ย อันนี้ตัว มันคนละอย่าง
20 19
ไม่ปาล์มก็ใช่ปาล์มก็ดีนะ
แตกแล้ว
โอ้ยังกลับมาทันเฉยนะครับสำหรับใจแฮกครับ
แตกแล้วแม่สักครู่เลย
ปาล์มนี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ
ยังมาได้เซฟ
ไม่เกินกันเดี๋ยวนี้
เอารถไปอีกรถไปอีก
ดิวคู่ไม่เกิน25
ปาล์มนี่เกมเปิดก็ดีตัวนี้ก็ดี เนาะ จะออกใครก็ได้นะแบบนี้
มันฮอดรถไปไหนธรรมดา
20 20
สนามเก่าตาย
20 เท่าครับ
ฉีกใช่ไหม
อู่ช่างยนต์ได้แต้ม
บล็อกดีนะครับนี่
ขาแม่ขาแม่เบิ่งขาแน่ เตะฉีกไว้ก่อนเลยเตะฉีกไว้ก่อนเลย
21 20
21 ต่อ 20ครับ ตัดหน้าขวามาซีแมนเปิดดียกสวยครับ
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกไว้ก่อนเลยฉีก ฉีกไว้เลยพอได้เกี่ยวอยู่ได้แก่อยู่ โดนตัวมันไม่ได้เกี่ยวหรอก ถ้ามันเกี่ยวมันโดนขามันก็โป่งขึ้นมาแล้วก็ไปเกี่ยวไง
21 21
อ๋อคู่นี้ต้องจบที่25แต้มนะครับสำหรับคู่นี้นะดูแล้ว
ก็คือหมุนหัวไว้เถอะวะ มันก็หมุนหัวไว้เถอะวะ ก็เกรงใจกันเลยไหม ว้าเราหมุนหัวเลยวะ มันไม่ได้กินมันกินมันกินแต่ขวาสุดเท่านั้นแหละขวา
ตื่นเต้นครับก็เลยบ่ๆหลายครับ ครับเบิ่งภาพและบรรยายนะครับในช่วงเรื่องๆนะครับ
กินได้แต่ขวาสุดนั่นแหละ
ตื่นเต้นก็เลยไม่พูดเยอะนะครับ
ขวาสุดกับหลัง
22
สามเหลี่ยมทองคำหลัง
21
22 ต่อ 21ครับมาดูเกมเสิร์ฟจ่าแฮกครับโอ้โหตัดหน้าขวาครับ
ฉีกไว้เลยฉีกไว้เลยฉีกไว้ฉีกไว้
เห็นไหมเขาเปิดตะกร้อเห็นไหม คือให้ตะกร้อมันโดนหัวก่อนเข้าใจไหม
บอลบอลบอล
แข็งข้อไว้เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นกลับหลังเอง
มีจังหวะที่จะพอบล็อกได้
มองทันแล้วก็ดีแล้วพี่เกียรติ
คมคมหน่อยคมคมหน่อยละเอียดละเอียดคมคมหน่อย
22 22
22เท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยบักขามครับ จะแหกแน่นซะเหลือเกินครับ F16
ออก
อู่ช่างยนต์ได้แต้ม
เอา ถึงหัวถึงหัว ถัดบ่
ทำมันใกล้ตีคนเสียบลงมา
มันถัดบ่ เฮ้ยเบิ่งตะลุออกเนาะ เบิ่งตะลุออกอะ
เดี๋ยวคนนี้วะ ตัวได้ปะ
ผมต่อสามคน
ยุ่ง
ไม่ให้เปรี้ยวเลย
บอลหน่อย
ไม่เกิน 27 แต้ม
นินจาเตาเลย ต่อ3-1
บ่เกิน 25
บอลหน่อยซีแมนนินจาเตา
ตอนนี้เท่าไหร่ เป็นร่องแน่ตอนนี้เป็นร่องแน่นี่
ขามคนเดียวเลยครับนินจาเตาขาม
23 22
23-22ครับ โอ้โหโยงหลังมาครับ
ฉีกหน่อยฉีกหน่อยฉีกฉีกฉีก เออฉีกไปเลย
เอา ที่นั่นมารับใจ
ก็ฉีกเดียวฉีกเลย
เออสมมุตินี่บอกดำมาทางไหนดำมาทาง หายไปเลยป่ะ
บ่ตายบ่ตายใจแหกบ่ตายตายไปทางหัวนี่
ไม่ยอมไม่ตาย
เขาอย่างเห็นบ่เขา
ผมจะ โดนน้ำหนักครับผมช่วง
มันยังบอกติด
23 23
23เท่ากันครับ
มันบ่ตาย
ตั้งเป็นตัว
ไม่ใช่ตัวเต็ม
นี่แหละ สวนมันปีน โอ้
24 23
รุ่นเนื้อกันนะ เปิดดีครับบอลน้อยเล่นเอง
ทีชาบูขอเวลานอก
คือว่าติดเนี่ยเนาะติดก็จะไปน้ำ
24
ลายตรงลายตรง
24
ยืนดียืนดี
ไปไม่ได้วะ
แต้มสุดท้ายครับ
เปิดแล้วก็
อย่างไรครับ
ใส่พาร์ทช่องลูกนี้ติดครับแล้วก็ยังอยู่ แล้วก็ดาบสอง เป็นดาบสอง
นักกีฬาสนามครับ สรุปผลการแข่งขันทีมอู่ช่างยนต์
ยัดแบด
ชนะทีมทีชาบูด้วยสกอร์
แชมป์ของเรานะครับ
25-24 ขอบคุณครับ
สมเนื้อสมราคา
ครับครั้งที่4นะครับ
ดาบแรกครับเจอบล็อกของเจ้าซีแมนครับ
อู่ช่างนนท์10 ล้อซิ่งนะครับ
เจ้า F16 ต้องจบสกอร์ดาบสอง
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับแชร์ไว้ดูปีหน้านะครับการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับจะได้เด้งขึ้นในรอบปีหน้าครับ1ไลค์1แชร์ครับเดี๋ยวขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับผมครับ
อาจารย์นพ
ขอบคุณทุกท่านครับนี่นะครับ
แล้วก็ไทยแลนด์